ตอนเฮ็ดกินเสือกบ่ได้ถ่ายพี่น้องลืม
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีทุกคนยามแลง
เดี๋ยวสิกินข้าวปุ้นให้เบิ่ง
บ่าวบอยเพิ่นลงมาตะกี้นี่พี่น้องมาจอบมายาม
ข้าวเด้อจับข้าวปุ้น
ขึ้นเมื่อแล้วเสียงผ้า ระเบิดถึมโลด มืดตื้อๆทางผู้พี่น้องพ้นน่ะลงแล้ว เสียงอย่าคือแบบระเบิดนี่พี่น้องตึมบาดเดียวแล้วก็ มืดมาพี่น้องอยู่ด้านทางพู้นแหละ แต่ทางนี้น่ะแจ้งอยู่พี่น้อง กินข้าวยามแลงพี่น้อง ลุกงมขึ้นไปแกงปลาอีกรอบเนาะให้พ่อเพิ่นไปเก็บดอกแคให้กับ ยอดบกบวบพี่น้องจากต้นสดๆเนาะ
ไข่แน่แล้วพี่น้อง สำบายดีป้าลุงกินข้าวแม่
แผลกะ
เมื่อปลาลูกกินของ
อัปเดตแผลทุกมื้อพี่น้องอาการเนาะกะว่าเบิ่งสิให้เบิ่ง
ไว้
เด้
ก้มลงนั่นนะ
เห็นบ่พี่น้อง
โอเค
เฮาอยากเอาตัวนี้ออกนี่จะแม่นมันเพิงไปตาซัง แต่ว่าพี่น้อง
จือว่า
เฮาสิเว้าขออภัยเด้อที่ก้มลงโพด
มาพี่น้อง
คันพี่น้องเอ้ย มันเป็นหยังมาบอกเฮาหน่อยเด้อคัน
มันสิเศร้า
ลูบจนว่าเสื้อสิขาดห่วยบาดเกาบาดลูบพี่น้องเอ้ยเสียงพวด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 ห่วย เมื่อคืนนี่เกาจนดึก <laughs> เกาคาเสื้อพี่น้องบาดเกาบาดลูบ มันเป็นหยังคือคัน
มาเด้อ
แต่ว่า
เรื่องมันสิ
เจ็บก็ลดลงเนาะพี่น้องเนาะกินยาก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจเนาะ คันไปแต่เฮิงก็เซาแม่นอยู่แต่ว่าไกลพี่น้องหนทางสิไปนะเฮาก็เบิ่งแบบ อาการเฮาสิไปอะเฮานั่งรถนะคันเฮานั่งรถได้เฮาแฮ่งไปเป่าแหละเนาะ บ่อนมันอาจารย์นี่พี่น้อง เฮาก็เบิ่งอาการเฮาว่านั่งได้บ่นั่งฮอดไสปานนี้ก็ยังโจมท้องไปจนฮอดสวรรค์พี่น้องเอ้ย
บ่เคยเป็นเนาะไผก็ได้
มันบ่เคยเป็นอีกอย่างก็ได้
ย้านแน่
ย้าน
แม่นอยู่ท่านหมอเพิ่นก็เก่งอยู่ดอก
สุดเก่งนำหมอเลย
บ่ได้ตีละนะ FC ผู้คนก็บอกกับแม่นความเพิ่น
บางทีบางคนก็บ่ไปก็ยาเป่าเอาบางทีบางคนก็ไปหาหมอเขาว่าคุมื้อนี้มันมียา
เพิ่นเป็นห่วงผมบ่ติ
เพิ่นเป็นห่วงโอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆแหละที่เพิ่นเป็นห่วงที่เพิ่นแนะนำ เฮาก็เบิ่งอาการเฮาว่าเฮานั่งรถได้บ่ ปานนั้นก็ยังอั่นเบาะน่ะก็บาดเทิงบาดซึ่งพี่น้องเอ้ย มัน บ่จักแนวท่าสินั่ง อยู่ในรถเนาะ ทางบัดทางเผื่อสิออกไปฮอด ทางดำน่ะก็โอ้ยเกือบ10กิโลแหละ ทางดำน่ะก็เป็นคุ้มเป็นหนอเฮ้ย
ยังเออไปเยอะไปซ่า
จักเออเสียงเออมาพี่น้องไอ้ฝนน่ะจักไปไส เอ้าลืมเปิดแฟลชบ่อย่างมันดอก มันเสือถือแล้วมันคันพี่น้องคะแนนหัดไว้จังซี่ หัดไว้ บ่ให้เสือซูนหั้นเด้ให้เสือหัดลง คันก็เจ็บๆ สวัสดีพี่น้อง กินละแม่ข้าวปุ้น กินให้เบิ่งมึงดู
อ้าว
มันสิมาหยังว่าอีตู่เก็บไปน่ะ
หน้าพอเอาจริง
กินข้าวก่อน บ่ต้องกินข้าวบ่ค่ำมื้อ
ปลากับปลาตายอยู่ในช่องผิดพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บปานใดแล้วปลาตาย
จัดข้าวปุ้น ปะทะข้าวเหนียว จวดไปเลย
ปุ้นซื้อนำมัน ร้านค้าเขาเจ้าแน่ ว่าบ่ทันสุดมา ถุงละ 20 บาทพี่น้อง ทั้งน้ำทั้งตอน 20 บาทนี่เด้นี่ ตอนกับผักเนาะ ก็พอกินอยู่ พอเขาว่ากลมยังแท้ขยำใบสไลด์
หลายมันแกงขม ขมแฮง น่าเป็นขม บ่แม่น มันว่า
มันสิบ่แม่นนี่นะ
น้ำก็ขม แล้ว ใส่เบ็ดปลาค่อ ปลาดุก คือบ่ถืก
ฝนตกมันถึงขึ้นเหรอ พี่น้องกินยาตัวนี้คาวๆ เหม็นๆ นะ โอ้โห เสร็จแบบแช่น้ำนะพี่น้องเอ้ย ทั้งเหม็นทั้งคาวทั้งขมขื่น อุ้ย คือสิกินเบิดครึ่งจอก แซ่บอยู่บ่ร้อย มันกินได้ มันกินไปแล้ว
พาแม่มาลงเถียงป้าดำเด้อ มาลงแล้วเนาะ
มันจะไปอึ อึจังซี่ โอ้ย
ครับ มันก็
ไฟฟ้าเอ้ย มันขับเป็นบ่ มันสอนจะได้บ่
สอนได้
นะ
มันพระมันก็บ่มีเลขเนาะ
แล้วอยู่หนึ่งเด้อ
หมาหน่อยอยากได้แมว เอาบ่แมว กินข้าวกับปิ้งปลาแห้งพี่น้องเอ้ย เฮาก็โอ้ย หอยมันตายแล้วบ่เฮ้ย มันต้มย่างเด้อ ตัวหนึ่งก็ต้องย่างเด้อ หอยหอม หอยหอม ย่างกับหอยนะ
อะไรหรอ
ต้มมันจ้ำ มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติ มันกับหอยนี่ หอยหวาน หอยหอม น้ำจิ้มซีฟู้ด ไอ้ตำให้ก็ได้ มีพริกดิบอยู่ มันคั้นมันก็ยุ่มๆๆๆๆ หอมน้ำข้าวปุ้น
กินน้ำบ่
เตะดังแบบตุบๆ แนวหมักน้องเอ้ย น้ำข้าวปุ้นเตะดัง
บ่ได้กินข้าวร่วมพากันหลายมื้อพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาให้แม่กินเด้อน้ำ
นี่เอาโคกมันไปหาเห็ด
ขี่ซาเล้งนะ
มาตะมาชวน
ปูนไปแล้วปูน ข้าวหมู
มาเขาเลยก็มาผม
เมื่อหน้าบ่มีผมบ่ ย่านอยู่
เห็ดบ่ได้กิน
เห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย บอกว่าเพิ่นไปหาเพิ่นได้หมู่หนึ่ง
ข่อยไล่งัวลงไปนั่นน่ะ เสียงเงินเดือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ว่าแต่คน ว่าแต่คนผีซะติ คอยอื่นๆ ในพี่ภาษา
เสียงอยู่ๆ อยู่ประมาณสามคน หายมาไว้อะตื้อ บ่ว่าสิกินเท่าเดียว
มันสิกินยาอยู่แล้วจังหน่อย
เอามันไปทางใดแหละ ไปก็มา ไปก็มา
ออกมาก่อนน่ะแม่นสดกับมันไข่ ห้องเชียงของเราน้องบักจอยสะพายอีกคนหนึ่ง
จ้ำแจ่วก็พอมันติดพี่น้องเอ้ย ใส่มะขามประมาณนี้แหละ สดน้ำพอลองขาวลง
เสียอาหารบ้านเฮา
มันกระต่าง
มันเบ็ด
พอมึงกินข้าวปุ้น ป้าบอก
กินได้เหรอ
นะ เอาปกแปกปกแปกมาละไปเลยพี่น้อง
ยังเออเลยเหรอ
เออ ยามมันหวนคืน บ่ลงมาฮอดเฮา
แล้วรู้ตูนพุเนาะ พวกน้ำท่วมให้มาซับ
เก็บมาใส่โรงรถเด้อ ปลาแห้ง แล้วก็เอาขึ้นหอย เกาะเครื่องมันสิยังบ่ กินข้าวเบิดสองปั้นน้อย
นอนก็คือ
แซ่บพี่น้องเอ้ย สดน้ำใส่บักพริกสามหน่วยมื้อนี้พี่น้อง มื้อน่ะใส่สองเนาะ แกงปลาค่อมื้อน่ะ ท่านหมอก็ว่าบ่กินเผ็ด บ่กินส้ม บ่กินปลาแดก ของดองและหน่อไม้ ตัวนี้แหละพี่น้อง ไก่เนาะ ตัวนี้แหละหมอบ่ให้กิน อาหารกินได้เบิด ป้ากินข้าวแล้วกินข้าวปุ้น สิกลืนลงบ่ เอาไปอุ่นเด้อ ขนาดยัง พวมไผ่ยัง แต่แซ่บ สูตร 20 บาทพี่น้องเอ้ย กินสองคนก็พอดีอิ่ม
กินคำเดียว
ซื้อสองสูตร ซื้อให้พ่อกับลูกเพิ่น
น้ำปลานิล
แซ่บบ่ แซ่บส่ำข้อยเฮ็ดมันก็บ่ส่อแล้วเนาะ <laughs> หอมเด้ เตะดังห่อยๆ ข้อยเซาก่อนสิเฮ็ดกิน ข้อยสิเฮ็ดกินแซ่บๆ เฮ็ดน้ำปลากระป๋องกิน ของดองอะนะ กินได้ กินได้
หิวจังกิน
จะทำน้ำปลากระป๋องกินแบบง่ายๆ
แซ่บเว้ย คันหิว
ซื้อมาจาก 2 โล 3 โลนี่นะ
อยากจังกิน
<sighs> มีลูกชิ้นนำบ่หะ โอ้ ใส่ลูกชิ้นด้วย <coughs> ฮ้อนตาสวด เพราะว่านั่งให้หลายกว่าเก่านะ แต่เก่าบ่ได้หลายปานนี้ 20 บาท พี่น้องเอ้ย เก็บภาพเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ คือสิแซ่บแฮงเนาะ ต้นบ่ปาก เห็นบักด้าบ่ล่ะ